อ่ะอะไรละ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาร้านห่านชัวหะเซ้ง อยู่ที่เจริญกรุงนะคะ ถนนเจริญกรุง ร้านโบราณโบราณจานนี้ 450 ไม่แพงนะ แล้วก็นี่ก็เป็นในแกงจืด กระเพาะหมูเกี่ยมฉ่ายเนี่ยโถเบอเริ่มเลย 50 บาทเองขายไม่แพง อร่อยด้วยเชงเชง เชงเชงเลยค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา ชัวหะเซ้ง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองกินกระเพาะหมูสิ นี่ก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้ด้วยนะ สุดยอด ข้าวถ้วยเดียวพอข้าวถ้วยเดียวพอวันนี้เขากินอิ่มแล้ว นี่ค่ะคุณผู้ชม ชัวหะเซ้ง อันนี้เป็นห่านนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะ อันนี้จะเป็นช่วงตรงสะโพก อร่อย ห่าน
สรุปว่าเขาจะบอกว่าความเร็ว ว่าแสดงว่า พี่โจ
อร่อย ห่าน
ที่ว่าแสดง
ห่านพะโล้ค่ะคุณผู้ชม
ที่จอดข้างหลัง มีร้านเพื่อนอยู่จอดหน้าร้าน
หากินยาก
ผมก็เลยไม่ได้จอดนั่น
อันเนี้ยอร่อย
จอด เข้าไปเลย
แกงจืดกระเพาะหมู
ไม่ค่อยจอดหน้าร้านเท่าไหร่เพราะว่าคนมันพล่าน
เจียมไข่ น้ำมันซดแบบเชงๆ
มึงคน
ที่ชู่มา
มันมานั่งเท้านั่ง โอ้น่ารำคาญ
สเลนิ่งเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวค่ะห่อหนึ่งมี10ซองชงได้ 10 แก้วไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นหัวเชื้อนะคะกินแล้วจะทำให้ปากหายเหม็นนะคะฟันขาวแล้วก็เหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้มบำรุงผิวมีวิตามิน
คือแบบ เข้ามือผู้หญิงอ่ะ กระเป๋าเนี่ยหรือ คนบุรี
E วิตามิน B วิตามิน C และแคลเซียมค่ะ
แล้วเวลา
ดีท็อกล้างลำไส้ค่ะ
เวลาจอดรถก็ต้องพยายามจอดมุม
แล้วช่วยในการย่อยอาหารลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจช่วยละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองช่วยในระบบขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระและก็ลดความอ้วนค่ะห่อหนึ่งเนี่ยมี10ซองชงได้100-200แก้วนะคะ
ใช่ มาเบียดมากกว่า
10 ห่อรับประทาน
ช่วยเอาไว้ออก
1 เดือนน้ำหนักลง 10 กิโลค่ะไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมัน
อันนี้ก็กูเวลากูเปิดกู ปาก
ไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงค่ะ สนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 ไลน์มาเลยค่ะ
เจอประจำเลย
@leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ คุณผู้ชมสนใจนะคะ อันนี้นะคะเราจัดโปรค่ะ มีอย.นะคะห่อหนึ่ง500ไม่ขายเราขาย 6 ห่อราคาเต็ม 3,000 เราขายแค่1,000 เดียว ส่งฟรีชงได้ 60 ซอง 60 แก้ว 10 ห่อราคาเต็ม 5,000 เราไม่ขายเราขายแค่ 1,500 ชงได้100 ซอง 100 แก้วค่ะ 14 ห่อราคาเต็ม 7,000 เราไม่ขายนะคะ เราขายแค่ 2,000 ค่ะ ชงได้ 140 ซอง 140 แก้วค่ะ
นี่เดี๋ยวพี่ก็เอากลับบ้าน
30 ห่อราคาเต็ม 15,000 เราไม่ขายนะคะ เราขายแค่ 4,000 ชงได้ 300 ซอง 300 แก้วค่ะ อันนี้สลิมดิ้งไทยทีนะคะ ชาไทยอร่อยที่สุดในโลกค่ะห่อหนึ่งมี 10 ซองนะคะชงได้ 10 แก้ว ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลเป็นหัวเชื้อค่ะ สูตรพัดนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะคุณหญิงอิ่มนาน 8 ชั่วโมงค่ะ คุณผู้ชม ห่อหนึ่งนี่ 500 นะคะเราไม่ขายเราขายโปรนะคะ
เรียนบรรจงก็น่ารัก
6 ห่อราคาเต็ม 3,000 ขายแค่1,000 เดียว ส่งฟรีชงได้ 60 ซอง 60แก้ว
เรียนบรรจงน่ารัก
10 ห่อราคาเต็ม 5,000 ขายแค่ 1,500 ชงได้ 100 ซอง 100 แก้วค่ะ 14 ห่อราคาเต็ม 7,000 เราไม่ขายเราขายแค่ 2,000 นะคะชงได้
พวกนักร้องอ่ะ
140 ซอง 140 แก้ว 30 ห่อนะคะชงได้300
วิพวกอะไรใคร
15,000ไม่ขายนะคะ เราขายแค่ 4,000 ชงได้ 300 ซอง 300 แก้วค่ะ สนใจโทรมาเลยนะคะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ
สาวเหนือก็เนิบๆอยู่นะ
@leena.gang ไลน์มีแอดนะคะ
นะสาวเหนือก็เนิบๆอยู่นะ
leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อันนี้สลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่นะคะ
พี่เจอมา
สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะกล่องหนึ่ง 500 บาท
แต่สาวใต้นะ จะชอบนุ่มมาก
ชงได้ 10 ซอง 10 แก้วนะคะ
สาวอีสานจะ
ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ รับประทานนะคะ 12 ห่อ 120 ซอง 120แก้ว 2,000 บาทนะคะน้ำหนักลง
ดิบแต่ว่าไม่อาจจะใช้คำว่า
10 กิโลโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกาย
แรงกว่านั้นแต่ก็ลิตเติ้ลบิด
ไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องไปดูดไขมัน
สาวใต้
ไม่ต้องไปตัดกระเพาะให้เล็กลงค่ะ
จะไม่จะค่อนข้างมาก
สนใจโทรมาได้เลยนะคะ
สาวเหนือก็จะนุ่มนวล
0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ
ฟังดูไม่ค่อยออกเพราะว่ามัน
@leena.gang ไลน์มี @leena.gang นะคะ
mix หลายอย่างแต่โดยส่วนใหญ่
อันนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าขากล่องหนึ่งเนี่ย
ภาพรวมอ่ะที่เจอ
500 บาทเราไม่ขายเราขายแค่ 200มีค่าส่ง 100 แต่ถ้าซื้อ 5 กล่อง
สาวเหนือเขาจะ นุ่มนวลที่สุด
1,000 ส่งฟรีนะคะ ซื้อ 12 กล่อง 2,000 ส่งฟรีตกกล่องละ 170 ค่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่จัดให้นะอุตส่าห์มา take care พี่ ไอ้นี่อร่อยว่ะเดี๋ยวพี่